ดูสิคะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ สวยงามมากเลย ปลานิลเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่นะคะ นิล มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ กำลังลอยมานะคะเอานะคะวันนี้ แต่เมื่อวานนี้ฝนแรงมากโทษทีค่ะ ลมแรงมากเลยจ้ะ ลมแรงมาก แต่วันนี้ไม่ค่อยมีลมนะคะ เป็นดูสิคะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ สวยงามมากเลย ปลานิล รุ่นขนาดกลางนะคะ ก็จะเป็นอ้าวนะคะ ค่ะ ก็พาทุกคนมาชมบ่อปลา ก็ คลิปนี้ก็ดวงใจก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ นะคะ ขอบคุณมากมาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่นะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเหมือนกันนะคะ ดวงใจก็เลย ทำคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเหมือนกันนะคะ ดวงใจก็เลย ทำคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ให้เราได้ชื่นชมนะคะทุกคน บ่อปลานิลตัวใหญ่ๆสวยๆนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเหมือนกันนะคะ ดวงใจก็เลย ทำคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆค่ะ เอานะคะวันนี้ แต่เมื่อวานนี้ฝนแรงมากโทษทีค่ะ ลมแรงมากเลยจ้ะ ลมแรงมาก แต่วันนี้ไม่ค่อยมีลมนะคะ เป็นอ้าวนะคะ ค่ะ ก็พาทุกคนมาชมบ่อปลาคุณ ผู้สนับสนุนทุกช่องทางนะคะ รุ่นขนาดกลางนะคะ ก็จะเป็น บ่อของใครของมันอยู่นะคะ แต่ละรุ่นเนาะ วันนี้ดวงใจก็พาทุกคนมาชมบ่อปลานิลรุ่นตัวใหญ่ๆนะคะ ทุกคนดูสิคะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ สวยงามมากเลย ปลานิล ก็ คลิปนี้ก็ดวงใจก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ นะคะ ขอบคุณมากมายจ้า ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเหมือนกันนะคะ ดวงใจก็เลย ทำคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิป ของดวงใจจนจบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเหมือนกันนะคะ ดวงใจก็เลย ทำคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ สวยงามมากเลย ปลานิลสวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะเลี้ยงปลาไว้ บ่อหนึ่งก็จะเป็นปลาสวยงาม อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศ รอบด้านมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ทุกคนจะเป็นคลองน้ำ ที่ อยู่รอบๆ ดูสิคะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ สวยงามมากเลย ปลานิล รุ่นขนาดกลางนะคะ ก็จะเป็นให้เราได้ชื่นชมนะคะทุกคน บ่อปลานิลตัวใหญ่ๆสวยๆนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศ รอบด้านมาฝากทุกคนด้วยนะคะทุกคนจะเป็นคลองน้ำ ที่ อยู่รอบๆ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเหมือนกันนะคะ ดวงใจก็เลย ทำคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็พามาชมปลานิลนะคะทุกคนนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ให้เราได้ชื่นชมนะคะทุกคน บ่อปลานิลตัวใหญ่ๆสวยๆนะคะ เรามายืนมองเขาก็ลอยมาหาเลยนะคะ ทักทายเพื่อนๆยามเย็นจ้า เย็นนี้ก็พาทุกคนมาชมบ่อปลานิลนะคะทุกคน สวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะเลี้ยงปลาไว้ บ่อหนึ่งก็จะเป็นปลาสวยงาม อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะคะ บ่อของใครของมันอยู่นะคะ แต่ละรุ่นเนาะ วันนี้ดวงใจก็พาทุกคนมาชมบ่อปลานิลรุ่นตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน ปลานิลเยอะแยะเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆนะคะทุกคน ค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ดวงใจก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ นะคะ ขอบคุณมากมาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่นะคะ
ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศสวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะเลี้ยงปลาไว้ บ่อหนึ่งก็จะเป็นปลาสวยงาม อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ สวยงามมากเลย ปลานิล นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็พามาชมปลานิลนะคะทุกคนนะคะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ เรามายืนมองเขาก็ลอยมาหาเลยนะคะ นิล มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ กำลังลอยมานะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศ รอบด้านมาฝากทุกคนด้วยนะคะทุกคน จะเป็นคลองน้ำ ที่ อยู่รอบๆให้เราได้ชื่นชมนะคะทุกคน บ่อปลานิลตัวใหญ่ๆสวยๆนะคะ นิล มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ กำลังลอยมานะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศ รอบด้านมาฝากทุกคนด้วยนะคะทุกคน จะเป็นคลองน้ำ ที่ อยู่รอบๆนะคะ สวยงามมากเลยนะจ๊ะ ธรรมชาติ สดชื่นเลยค่ะ วันนี้ลมพัดเบาๆนะคะ วันนี้ลมพัดเบาๆ เนาะลมไม่ค่อยแรงนะคะ วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะ อากาศอบอ้าวสวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะเลี้ยงปลาไว้ บ่อหนึ่งก็จะเป็นปลาสวยงาม อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิป ของดวงใจจนจบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่นะคะ สวนสาธารณะนะคะ เขาก็จะเลี้ยงปลาไว้ บ่อหนึ่งก็จะเป็นปลาสวยงาม อีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะคะ ให้เราได้ชื่นชมนะคะทุกคน บ่อปลานิลตัวใหญ่ๆสวยๆนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศ รอบด้านมาฝากทุกคนด้วยนะคะทุกคนจะเป็นคลองน้ำ ที่ อยู่รอบๆเรามายืนมองเขาก็ลอยมาหาเลยนะคะ คุณ ผู้สนับสนุนทุกช่องทางนะคะ บ่อปลานิลที่อยู่ สวนสาธารณะนะคะ ปลานิลบ่อนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ ก็ คลิปนี้ก็ดวงใจก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ นะคะขอบคุณมากมาย ก็ คลิปนี้ก็ดวงใจก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ นะคะขอบคุณมากมายสวนสาธารณะนะคะเขาก็จะเลี้ยงปลาไว้ บ่อหนึ่งก็จะเป็นปลาสวยงามอีกบ่อหนึ่งก็จะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมเหมือนกันนะคะดวงใจก็เลย ทำคลิปมาฝากพี่ๆเพื่อนๆค่ะ เรามายืนมองเขาก็